สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางนะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี สำหรับโค้งสุดท้ายเลขที่จ๋าซื้อ แล้วก็จะเป็นเลขที่ชอบในตอนนี้ ก็คือซื้ออย่างอย่างแนวทางที่จ๋าให้ใช่ไหม ก็อย่าลืมซื้อธกสไว้ด้วยหรือออมสินไว้ด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าส่วนมากเลขที่ให้อ่ะมันจะไปออกออมสินกับธกสซะส่วนมากนะคะ ในหลายๆงวด ดังนั้นในงวดนี้นะคะ ก็ลองซื้อติดไว้หน่อย ก็คือเดี๋ยวจ๋าจะให้แนวทางในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ส่วน เอฟ ซี ที่ ถามถึงเลขอเต่ามานะคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรนะคะอ่ะ อย่างที่อเต่าเคยให้อยู่ใน TikTok ใช่ไหม ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาโดนปิดกั้นอ่าแล้วไม่เจอนะคะ แล้วคราวเนี้ยถ้าในกลุ่มอ่ะต้องเสียเงินเข้ากลุ่มนะคะ ต้องเสียเงินเข้ากลุ่ม <laughs> จ๋าก็เลยยังไม่ได้เข้านะคะ ไม่ได้เข้ากลุ่มเนาะ เดี๋ยวยังไง เอฟ ซี นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไป ในกลุ่มของอเต่าได้นะคะ เพราะว่าอ่าน่าจะ เสียเงิน แต่ว่าจ๋าไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะเสียเงินนั่นแหละนะคะ แต่จ๋าไม่ได้เข้าดังนั้นก็เลยไม่ไม่ได้เอาแนวทางมานะคะ แต่ว่าใน TikTok ที่เคยให้ก็คือไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงใน TikTok แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยว ในในคลิปนี้นะคะมาดูเลขกันนะคะ ก็คือ ดูไว้ซื้อไว้ติดไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เอาไว้ลุ้นก็พอนะคะ เพราะว่าอะไรบางคนก็อาจจะแบบว่างบน้อยอะไรเงี้ยก็ซื้อสักนิดๆหน่อยๆพอได้ลุ้นนะคะ ส่วนอ่า เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่าน แล้วก็จะมีมะขามสุกแกะเปลือกสีทอง ก็คือมะขามกวนนะคะ มันก็จะมีโปรนะคะ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกลงนะคะ อันนี้ก็คืออยากให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไป สั่งเอาไปไว้ฝากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลย เพราะว่า ตอนนี้นะคะเราจะเพิ่มปริมาณมะขามนะคะ ให้เยอะขึ้นนะคะ ในการกวนนะคะ ก็คือจะใส่มะขามเยอะขึ้นนะคะ จากที่เคยใส่แบบสมมตินะ อย่างที่เคยใส่อ่ามะขามสองกิโลนะคะ ถ้าเรากวนออกมาจะได้หกกิโล จะได้มะขามหกกิโลนะคะ ก็คือจะมีมะพร้าวด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเพิ่มปริมาณมะขามเพื่อที่ เอฟ ซี นะคะ จะได้ถูกใจเยอะขึ้นอ่ะ ก็โทรมานะคะ โทรมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ มาดูเลขที่จ๋าซื้ออ่ะมาดูนะคะ เลขที่จ๋าซื้อในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม อาจจะก็จะซื้อสามหางนี้นะคะ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ หก ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่ามันมีที่มาหมดนะคะ ก็คือถ้าเล่าอ่ะ อ่าก็จะใช้เวลาเยอะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะบอกว่าพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูดูไปเลยนะคะ แต่ว่าคนที่อยากรู้ว่าที่มาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ก็ลองนะคะ ลองซื้อดู อ่าต่อมานะคะสำหรับเลขตอนนี้นะตอนเนี้ยที่ชอบที่สุดนะคะ เลขที่จ๋าชอบที่สุดจะเป็นหกศูนย์ศูนย์นะคะหกศูนย์ศูนย์โอ้คันตามากเลยนะคะ จะเป็นหกศูนย์ศูนย์นะสองตัวก็จะเป็นหกศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คืออันนี้ก็จะคือให้ เอฟ ซี ซื้อกันไว้ก็จะมีธกสออมสินแล้วก็รัฐบาลนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะอาจจะได้ยินเสียงเม็ดฝนหน่อยนะคะ <laughs> ก็จะเป็นเสียงรบกวนนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วย แล้วก็จะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายอ่ะสรุปโค้งสุดท้ายจะซื้อเลขไหนดีมาดูนะคะ สำหรับเลขสรุปโค้งสุดท้ายในงวดนี้นะคะก็จะมีสี่หนึ่งเจ็ด สองตัวหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกศูนย์ศูนย์ สองตัวก็จะเป็นศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์บอกแล้วนะคะแล้วก็ลงให้ดูแล้วดูให้จบคลิปนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ถามมาที่จ๋าฝันว่าอ่าศพสองศพใช่ไหมอยู่ในโรงเดียวกันจะตีเป็นเลขอะไรอันนี้เป็นข้อกังขาของ เอฟ ซี นะคะก็ อ่าคุณตั้มก็บอกว่าซื้อศูนย์ศูนย์ไว้นะคะซื้อศูนย์ศูนย์ไว้เนาะอ่า มันมันเป็นแบบว่าใครที่ตีฝันเก่งอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะก็คือ โรงหนึ่งโรงอ่ะมีศพสองศพอยู่ในโรงเดียวกันแล้วก็เอาโรงอ่ะซุกเข้าเมมนะคะเมมเผาอ่ะเอออันนี้ลองตีดูนะคะแต่ว่าคุณต้อมก็บอกให้ซื้อศูนย์ศูนย์ <laughs> ก็ลองซื้อดูนะคะเพราะว่าตัวเลขนะมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้น เอฟ ซี ก็ดูไว้ติดไว้เป็นแนวทาง สำหรับ เอฟ ซี นะคะอย่าลืมที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านแล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองก็แอดไลน์หรือโทรมานะคะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง เดี๋ยวอ่า เอฟ ซี รอรับนะคะ มะขามกวนกับมะขามสุกแกะเปลือกได้นะคะเพราะว่าจะส่งแล้วนะคะสำหรับรอบวันนี้นะคะรอบวันนี้ก็ จะจะส่งช่วงบ่ายๆนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะในวันนี้สี่โมงเย็นวันนี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ